บรรยากาศในวันนี้นะคะ
ห่อข้าวต้ม ใบปะอาว มันเป็นยังไงใบปะอาว โอ้
เดิมปะอาวนะ
ออกเสียงยังไงคะ
ใบปะอาว โอ้โห
เดิมปะอาว ใบปะอาว อ๋อ ใบปะอาว แล้วตำบลทุ่งใหญ่ น่ารักที่สุด ตำบลทุ่งใหญ่นะคะ
ใบปะอาว แต่ไม่ใช่ใบ
เป็นอะไรคะ
จะเป็น น่ารักมาก
ข้าว
ข้าว
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ แล้วก็มีถั่วดำ
ไม่ได้ใส่กล้วยนำเนาะ
ไม่ค่ะ อ๋อ ไม่ เขาจะไม่นิยมทำไส้กล้วยใช่ไหมคะ จะใช้ถั่วดำแทน ทำไมคนทุ่งใหญ่มีแต่คนสวยๆ อ๋อ ขอโทษ แต่ว่าน้องบอก
โดนปรับ โดนปรับแล้ว
โดนปรับซะแล้ว โดยปรับด้วยข้าวต้มห้ามัด แล้วกินแล้วก็จะได้ไม่ลืม ขออภัยนะคะ ชิมได้ โอ้ย คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
กลับไปกินอยู่บ้านได้เลย
โอ้ น่ารักมาก น่ารักที่สุดนะคะ ไหนล่ะของทุ่งใหญ่เอาอะไรมา
ไม่ได้เอามา
เอาเนี่ย เอาใจมา เอาใจ เอาตัวกับหัวใจมา
สิไปขึ้นเขาเอาของไปบริจาค
โอ้ น่ารักมาก ขึ้นเขา เอาของไปบริจาคทหาร คุณแม่บอกว่า ต้องพิสูจน์ว่า
อร่อยไหม
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ลองชิม อ๋อ ไม่ต้องใส่กล้วย
พอดีเลย เขายังไม่กินข้าวเช้ามา
ชิมเลยค่ะ
ชิม ชิม ชิม
สามผ่านไหมคะ สามผ่านไหม
ให้ห้าผ่านเลยค่ะ
ห้าผ่าน
ให้ห้าผ่านเลยใช่ไหม
ข้าวเหนียวก็นุ่มหอม
เดี๋ยวอย่าเผาเด้อ
ต้องพิสูจน์ด้วยกันนะคะ ใช่ ใช่ ใช่
เดี๋ยว
โอ้
ใบปะอาว
เดิมปะอาว
เดิมปะอาว
เดิม
เดิมปะอาว
อันนี้กระพวงเจ
เอาใบนี้
เป็นพวง
ปะอาวกระใจนี่ปะอาว
ก็คือ
อ๋อ นี่ปะอาว เหมือนใบกระแซ
พวง
นี่ไง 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 อ๋อ นี่เขาเรียกอะไรนะ
โอ้ นี่ไง นี่ไง ได้ความรู้ใหม่ด้วย
ใบ
ปะอาว
อันนี้นี่
ใบปะอาวอ่อน
ค่ะ
สวย เพราะว่าพอเป็นใบอ่อน สีมัน
ข้าวต้มพวง
ข้าวต้ม
ข้าวต้มพวง ใบปะอาว
สวย โอ้ สุดยอดมาก เป็น
ใบปะอาว เอามาห่อ
แล้วเวลาจริงๆ ถ้าเขาขาย เขาขายราคาเท่าไหร่คะ
เป็นใบปะอาว
มะพร้าว ใบมะพร้าวอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นใบปะอาว
อันนี้เสย
แต่มาหอมเหมือนใบมะพร้าว เออ อะไรนี่ ทำไมน่ารักแท้
พวงสมอย เขาเรียกว่าใบพวงสมอย
พวงสมอย
พวงสมอย
เติม S เติม S
ใบพวงสมอย
ไข่ก็ไข่มด
ค่
มด
น่ารักมาก
วันนี้
ภาษาเขมร
อ้อ ภาษาเขมร บ้านพี่
มันเป็นดอกเป็นใบบ่คะนี่
ไม่ค่ะ มันจะมีใบแล้วก็จะเป็นดอกแบบนี้แหละค่ะ เยอะเลยค่ะ
อ๋อ
ลักษณะของเขาเป็นดอกแบบนี้ แล้วก็ยัดเข้าไป
อร่อยไหม
มันก็จะอร่อยกินทั้ง
ใช่
อ๋อ ต้องเอาไปปิ้ง
ใกล้ละ
นี่พวงสมอย
พวงส
ชิมได้ไหมคะนี่ ชิมได้ไหมตัวนี้
รสชาติก็คือ
อันเดียวกันยัดเข้าไป
ค่ะ
โอ้
แต่ว่าเอาใบคนละใบ
แล้วปกติเราได้ทำขายไหมคะ
ได้แล้ว
ยากค่ะ
อ๋อ มันหายาก ต้มปีละครั้งไหมแบบนี้
มันก็ทุกปีแหละค่ะ แต่ว่ามัน
ทุกปี
แต่ว่ามันหายาก
แต่ว่ามันหายาก
ช่วง
คือมันจะขึ้นเป็นช่วง
เดี๋ยวเราไปถ่ายกับ
ต้นของมัน
ไอ้เจ้าของเนี่ย
อันนี้เก๋มากเลยค่ะ เกิดมาจะ 50 ปีแล้วเพิ่งเคยเห็น วันนี้สุดยอดมาก อันนี้
นี่สลักโดง ข้าวต้มข้าว
ข้าวต้มข้าว
ใบปะตอง
ใบปะตอง
เออ ใบมะพร้าว สลักโดง
เรามาซุ้มนี้เราได้เห็น
อันนี้คือ
ข้าวต้ม
ใบมะพร้าวนะคะ ข้าวต้มมัด เขาเรียกข้าวต้มมัดเขมร
ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะทุกคน
อันนี้พวงสมอ